คลิปนี้ครับผมจะมารีวิว เต็นท์ใหม่แกะกล่องนะครับ โอ้ย ผมจะมารีวิวการใช้งานจริงของเจ้าเต็นท์ใหม่ของผมนะครับ จาก naturehike นะฮะรุ่น Star River สอง Ultra Light นะครับ อันนี้จะเป็นรีวิวที่ไม่ได้เจาะลึกว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างขนาดนั้นเนาะแต่เป็นการเล่าประสบการณ์การใช้งานจริงที่ฝ่าพายุเมื่อคืนนี้ของ ไร่ฝนเทียมนะครับ สีนี้เป็นสีใหม่ของเขาที่เป็นสีแสดงความเป็น Ultra Light นะครับ น้ำหนักเบา สอง คนนะครับ จุดเด่นของเขานะ ประตูเนี่ยจะเปิดได้กว้างเต็มบานนะ สามารถ ทำเป็น terrace อย่างนี้ได้ จากการใช้งานเมื่อวานนะ ผมตอกสมอเนี่ยไม่ได้ครบด้วยซ้ำนะครับ จะเห็นว่าด้านนี้นะ มี สองสาม ตัวนะครับ ซึ่งจริง ๆ ถ้าลมแรงเนี่ยเราควรจะผูกนี่อีกตัวหนึ่งนะเพื่อทำให้โครงเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะ แต่ผมไม่ได้ทำทั้ง สี่ ด้าน ก็เอาอยู่คือลมแรงมากๆมากๆนะ ก็เอาอยู่เช่นกัน แต่ว่ามันทำให้เราอะเวลานอนลมมันตีเสียงดังเนาะทำให้รู้สึกว่า ฉันจะรอดไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็รอดมาได้ ด้านเนี้ยคือทำตรงนี้มาให้ลมมันเข้า flow ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ว่าทำตรงนี้มาสูงก็เพื่อให้น้ำฝนเนี่ยที่มันตกตรงนี้ มันไม่กระเด็นเข้าไปข้างในนั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยข้างในเมื่อวานนี้ที่ฝนตกพายุเข้าเนี่ยไม่เปียกเลย หน้าต่างเปิดประตูเนี่ยใหญ่มากทำซิปมาแบบนี้ ขอโทษนะข้างในรกนิดหน่อยนะครับใช้งานจริงอย่างที่กล่าว ข้างในเนี่ยครับทำมาจากมุ้งเกือบทั้งหลังเลยผมว่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นมุ้งหมดเลยเนาะคือแม้เราจะกาง flysheet คลุมหมดนะครับลมก็ยังเข้า ด้านใต้มาเข้ามุ้งเราได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเวลาเก็บเต็นท์น่ะก็เก็บข้างในก่อนเหลือ tarp เอาไว้ได้นะ เพื่อที่จะไม่ได้เปียกนั่นเองนะครับผมเข้าทางนี้นะครับ ผมก็เอาเตียงนอนเนี่ยไว้ด้านนี้เพื่อเอาเข่าเข้าไปปุ๊บมันจะได้ไม่เจ็บเข่าของก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้นั่นเอง นี่ก็มีอะไรมีแค่เป้ใบเดียว มีถุง นอนผ้าเช็ดตัวน้ำหนักเบา หมอนน้ำหนักเบานะครับ จาก Sea to Summit นะฮะ ด้านท้ายเนี่ยครับก็เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ผมก็ไว้เก็บของที่แบบการลืมกันหายนั่นเอง ด้านนู้นก็มีอีกช่องหนึ่งเล็กๆ บนหัวนอน ถ้ากลางวันนะอยากลม สบายๆครับ เราก็เปิดมุ้งสองด้านเลย ก็สบายแล้วก็นั่ง นอนเล่นเก๋ๆอ่า ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะขอไว้เกี่ยวแขวนไฟนั่นเองนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือการรีวิวจากการใช้งานจริงของผมนะฮะ ใครที่กำลังหาเต็นท์สองคนนะ เต็นท์น้ำหนักเบา ultralight นอนสบายโปร่งโล่งเหมาะกับประเทศอย่างพวกเราเนี่ย อันนี้ครับใช้ได้เลยครับผม ขอตัวไปชิลต่อนะครับ